สวัสดีครับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะครับ และวันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทีมงานที่มีชื่อว่าวงวารุณเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุลนะครับผม เป็นธีม The Musical นะครับผม เหมือนบ้านทรายทองนะครับเรายกฉากที่เป็นฉากภายในของบ้านนะครับมาไว้บนเวทีนะครับผมยกบ้านทั้งหลังนะครับฉากนั้นฉากนี้ทุกๆฉากทุกๆมุมนะครับมาไว้บนเวทีจริงนะครับผมเสมือนจริงเลยนะครับ ธีมบ้านทรายทองนะครับแต่ว่าวงตระกูลของพวกเราชื่อว่าวงวารุณเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุลนะครับผม เป็นเรื่องราวของการ แย่งสมบัติ ชิงรักหักสวัสดหักมุม ฆ่ารันฟันแทงมีทุกรูปแบบนะครับ <laughs> อันนี้ก็พูดคร่าวๆนะครับ วงวารุณเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุลนะครับผม และตอนนี้ท่านชายชินก็มาถึงแล้วครับผม
สวัสดีครับคุณชายชินภัทร
ครับ
แมนครับ EP นี้มาถึงแล้วปั๊บพี่น้องฉากไหม
ทักว่าพูด
คักแท้ครับเมื่อมีสมีเด้สิมีมุมต่างๆอีกบัดนี้สิมีห้องต่างๆอีกว่าสิเป็นแบบใดประมาณใดหรือแบบใด
เอ้าบริมีสนิทป่ะครับ
บ่ได้มีสำนีบ่ได้มีสำนีอันนี้้แค่ตรงเวทีซื้อ
โอ อันนี้คือฉากบ้านไง
แม่อันนี้คือฉากวาดไงแต่ว่าจะมีห้องย่อยอีกห้องนั่นห้องนี่ที่ว่าต้อง
อ๋อ ครับ
หลายรูปแบบหลายเรื่องเล่า
อ๋อแสดงว่า
แรกนี่ แมนบ่ได้มีสำนี
ซ่อนที่เด็ดไว้หลายอยู่ได้นี่
สอนที่ได้ไปหลาย
ครับ
เราจะเปิดเผยมาไม่ได้มันต้องมีอะไรที่ลุ้นแบบเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับอ๋ออันนี้คือฉากใหญ่เฉยๆเป็นฉากหลักฉากใหญ่เฉยๆอ๋อครับเก็ตแล้ว
แมนอันนี้คือฉากไง แมนแมนครับแมน ต้องผู้ใด อย่าพลาดต้องเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าไปซื้อจ่อๆอย่าไปคิดว่า เล่นทุ่มหนึ่งซื้อบัตรบ่ายสามสี่โมงแลงอย่าไปคิดพี่น้องเฝ้าซื้อไว้เลยแอดมินเขาเจ้าสิได้ดึงเขากลุ่มมันสิได้ท่าน
ครับ ครับ
ครับผม
บัตรหน้างานก็
ใช่ครับผม
299บัตรหน้างาน299จำกัด300ที่นั่งนะครับสามารถ
แม่นี่ 300ที่นั่งเท่านั้น
walk in เข้ามาซื้อที่หน้างานได้เลย
EP นี้สุดพิเศษเลยก็คือมีรับเชิญนะครับคุณแม่จินตลาพุนลาภ
ครับ ครับ
คุณพี่จินตลาพุนลาภแล้วก็คุณพี่เบสคำสิงห์เนาะ
ครับ
จะมาเล่นเป็นตัวอีหยังเนาะบัดนี้จะมาเล่นเป็นอะไรมาเสริมบทละครอะไรให้เฮาบัดนี้พี่เวิร์น
ครับ
คือตื่นเต้นแท้คือลุ้นแท้
พิเศษมื้อนี้คือมีน้องยูริมาขึ้นเวทีน้ำเฮาพร้อม
ยูริก็มาด้วยยูริก็มาด้วยน้องยูริ
ครับ
แมนครับโอ้ยสามคนหมุนคุ้มค่าแห้ง
ครับ
ถ้าศิลปินค่ายโตเกียวกับคุ้มค่าเราบัดนี้มาเบิ่งรับเชิญนี่คุ้มค่าไปไงเลยพี่น้อง
ครับ ไปนั่งขึ้นเบื้องยังไงเท่ากับไร
บันไดขึ้นเพบันไดขึ้นแพ้อยู่ตัวก็รู้ตัว
บ่รู้ครับผมเทสเบื้องละครับ ท่านชายชิน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นลูกของคุณปู่
คุณปู่
ลูกคุณปู่สมัยยังหนุ่มอยู่นะครับสมัยยังหนุ่มสมัยคุณปู่เป็นบ่าวนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
บ่รู้ตัว
ไม่รู้
<laughs> บ่รู้เนาะ
แมน
ท่านชายชิน
อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียบของพวกเฮา
วงว่ารุ่น
แมนวงวา ทันใจชินอันนี้คุณปู่สมคุณยา
ครับ ครับข้างล่างก็จะเป็นขี้ข้า
แมนสิ โอ้
เขาสิออกข้างหลังยังบริใส่บันไดนะครับ
นี่ครับ
อันนั้นรูปวงตระกูล
รูปวงตระกูล
ครับ
<laughs> รูปวงตระกูล
เอาล่องยางมาลงมาเบิ่งดูครับผมเฮ็ด อ่ะ เบย
บ้านครับ
วงวารุณเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุล
ลูกคุณปู่ <laughs> คุณปู่มายิงแค่แง่อยู่แท้ โอเคครับพี่น้องยังได้กับฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วในเด้อเมื่อแรกนี่มีอะไรน่าลุ้นน่ารองมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ตื่นตาตื่นใจแน่นอนกับโตเกียวมิวสิก Live Streaming EP ที่ 9 ขอบคุณครับ
ตอนนี้ศิลปินของเราก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับน้องสแตมสวัสดีครับน้องซีแกรม สวัสดีพี่เจนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องลีโอสวัสดีครับนี่ เหลือชายดุ๊กยังไม่มาชายดุ๊กไปไหน ซีแกรม เป็นไงเห็นฉากแล้ว
เห็นแล้วก็เหมือนบ้านเลย
เห็นแล้วก็อยากเป็นบ้านสายทอง
โซฟาอยู่ไหนอ่ะ
โซฟาอยู่ไหนยังไม่เอามาค่ะ
เห็นแล้วอยากเป็นบ้านสายทองอยากเป็น
อยากเป็นอะไรคะ
เมียคุณ
นี่คือ ทำไมมีคนร้องเพลงนี้
เอ้ย
นี่แล้วนะคะทุกคนสำหรับ EP 9 Streaming นะคะ ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะคะ จิ้มที่ลิงก์ด้านล่าง 129 บาทเท่าเดิมนะคะ แล้วก็หรือว่าใครจะมาหน้างานนะคะ มีบัตร 299 บาทจำกัดเพียง 300 ที่นั่งบอกเลยว่า ศิลปินรับเชิญวันนี้เราจัดเต็มมากนะคะพบกับแม่จินตลาเนาะแล้วก็พี่เบสคำสิงห์นะคะ แล้วก็มีน้องยูริด้วยนะคะ วันนี้เจอกันแน่นอนนะคะ
พี่ FC ท่านใดนะครับสนใจซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตกลุ่มปิดนะครับสามารถทักข้อความเพจมาที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับสามารถทักข้อความมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีพี่ๆแอดมิน standby รออยู่นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับผม สนใจจะมาชมคอนเสิร์ตหน้างานนะครับสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับผมบัตรราคา299 บาทจำกัด300ที่นั่งเท่านั้นนะครับผม วงวาลุนเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุลนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันในกลุ่มปิดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ